คลิปนี้ผมอาจจะเล่นเออๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเพิ่งกลับมาเล่น กดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอโทษ พบศัตรูแล้ว ศัตรูกำลังชุบเพื่อน
มันจะตายแล้วเพื่อน
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะ
ช่วยด้วย
ไปตรงนั้น
ไปตรงนั้น ช่วยด้วย พบศัตรูแล้ว
คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับผม คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรรอติดตามครับ คลิปมันอาจจะสั้นไปหน่อยนะครับ เพราะมันตัดออกมามันเหลือแค่เนี้ย